สนับสนุนการโคจรโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ได้เวลาเปิดมุมมองท่องเที่ยวไปกับสมุดโคจรแล้วครับ วันนี้ผมจะพาไปสุขสันต์กับสถานที่ท่องเที่ยวในภูมิภาคภาคตะวันออกในสีสันตะวันออก เอ้ย สวยมาก เย้ สดชื่นเหลือเกิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคตะวันออกและภาคตะวันออกของประเทศไทยเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือความหลากหลายที่อยู่ในภูมิภาคภาคตะวันออกเรียกกันว่าสีสันตะวันออกจุดที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่านกค้างคืนแกลมปิ้งเป็นสไตล์ไม้ไผ่สวยงามโดดเด่นแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันขอชิวอีกสักครู่เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปสัมผัสนะ ทุกคนเด็ดมากเด็ดจริงๆเดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมนะแสดงให้เห็นเลยว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่ขนาดไหน บ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านนกขมิ้นซึ่งเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดนะครับมี2ชั้นด้วยกันเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในห้องนอนการตกแต่งมันเป็นสไตล์แกลมปิ้งจริงๆเลยที่นี่ชั้นล่างนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูชั้นบนอยากให้ทุกคนเห็นนะ นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยเมื่อคืนเรานอนอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้ด้านนอกคือมุมนี้เป็นมุมเก๋คือเป็นมุมที่เป็นระเบียงยื่นออกมาแล้วมองไปด้านล่างเราจะเห็นเลยว่านี่เขาจะมีอ่างให้เราแช่น้ำอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แล้วก็มีทางเดินลงไปเพื่อจะลงไปเล่นน้ำด้านล่าง อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจต้องบอกเลยว่ามันคือหนึ่งสีสันเลยของภาคตะวันออกนั่นคือที่พักมีความแตกต่างจากที่อื่นๆที่เราไปพักกันมาเยอะแยะมากมายและที่นี่คือนกค้างคืนแกลมปิ้งครับข้างๆผมตรงนี้พี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าที่มาที่ไปของการเริ่มต้นทำเป็นที่พักเก๋ๆแบบนี้เริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับพี่ครับ
ที่พักนกค้างคืนแกมปิ้งเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นที่พักที่มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง ถ้าคุณชอบสังเกตเราจะไม่ตัดต้นไม้เลย จะเป็นต้นไม้ดั้งเดิม
ทำไมถึงต้องชื่อนกค้างคืนเพราะ
คือก่อนที่จะทำที่พักเนี่ยมานอนกลางเต็นท์แล้วเหมือนคืนที่เรานอนเนี่ยมันจะมีเสียงนกร้องทั้งคืนนะมันก็เลยเหมือนเป็นที่มาของลูกสาวที่ว่าเอ้ยเหมือนมันมีนกมาร้องทั้งคืนเลยก็เลยเป็นที่มาของนกค้างคืน
ก็เลยเป็นที่มาตั้งแต่นั้นกลายเป็นจุดเด่นเลยนะมีที่พักมีห้องพักทั้งหมดกี่ห้อง
ต่อเริ่มแรกเราทำ3ห้องแต่ตอนนี้เราค่อยๆขยายไปเรื่อยๆกิจกรรมถ้าลูกค้าเข้าพักนะคะเราก็จะมีพายเรือคายัก SUP board ปั่นจักรยานแล้วก็ช่วงเช้าเราจะมีตักบาตรทางน้ำช่วงเช้านะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เรากำลังจะเปิดจะเป็น ATV กับรถ buggy ชมสวนผลไม้
ที่นี่ยังมีคาเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั่วๆไปสามารถเข้ามาได้ไหม
เข้าได้ค่ะแต่ว่าต้องรบกวนถ้าสมมติลูกค้าจะมาคาเฟ่ที่ไม่ได้เข้าพักเนี่ยรบกวนโทรจองนิดนึงร้านอาหารก็รบกวนจองเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงที่ขออนุญาตลองอาหารหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวไปชิมอาหารกันหน่อยครับคุณผู้ชม นี่โดดเด่นเลยทีเดียวมีอะไรยังไงบ้างพี่
เริ่มที่เมนูแรกนะคะไข่เจียวนกค้างคืนนะคะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยจะเป็นเหมือนผักพื้นบ้านทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นต้มยำรวมมิตรอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปินะคะสูตรโบราณอันนี้ก็คือปลาสลิดนะคะแล้วก็ปลาทูทอดค่ะต่อไปก็คือปลาทับทิมทอดซอสตะไคร้ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแกงเผ็ดมะยงชิดกุ้งสดนะคะจะมีเฉพาะช่วงที่เป็นหน้ามะยงชิดเท่านั้นค่ะอันนี้ก็คือเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มอันนี้ก็คือเป็นยำเส้นแก้วทะเลค่ะเครื่องดื่มอันนี้ก็จะเป็น signature ของที่ร้าน Pink Lemonade ค่ะจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ
อันนี้ยิ่งชื่นใจเลยพี่ใครมาต้องลองเมนูนี้ขออนุญาตแนะนำเลยอันนี้คือ
มะยงชิดปั่น
ชื่นใจอ่ะผมบอกเลยอ่ะชื่นใจมากนี่
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ
มาถึงทีขออนุญาตลองลิ้มชิมรสชาติลองสัมผัสกันซะหน่อยครับ โอ้โหถึงเวลาแล้วของการลองลิ้มชิมรสชาติแกงเผ็ดมะยงชิดนี่เห็นไหมนี่อย่างนี้เลยเดี๋ยวขอชิมหน่อยสิ ร้อนๆนี่อร่อย เข้มข้นต้องลองอร่อยอร่อยอร่อยพี่อันบอกว่านี่คือน้ำพริกกะปิสูตรโบราณ แล้วก็ปลาสลิด เข้มข้นจริงกับน้ำพริกกะปิบ้านนี้เข้มข้นจริง ไข่เจียวเขาสิไข่เจียวนกค้างคืน ผักเยอะ ฟินจุใจกับอาหารอร่อยเลิศรสไปแล้วผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับกิจกรรมที่ต้องลองเมื่อมาถึงที่นี่กันครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าผมพร้อมแล้ว และกิจกรรมที่นกค้างคืนแกลมปิ้งเนี่ยเขามีให้เราเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นนั่นคือกิจกรรมทางน้ำซึ่งทีมงานผมไปกันแล้วโน่นไปกันแล้ว โน่นอยู่ตรงโน้น เพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนลงไปสัมผัสกับกิจกรรมที่สามารถสนุกกันได้ที่นี่นครนายกตามผมมาครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางท่องเที่ยว แต่อยากให้ทุกคนมาด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่านี่คือเสน่ห์ของการเดินทางนี่คืออีกหนึ่งสีสันที่อยากให้ทุกๆคนเดินทางมาสัมผัสในจังหวัดนครนายก นี่คือนกค้างคืนแกมปิ้งเด็ดจริง น่าสนใจจริง ๆ มาโคจรกันต่อกับสีสันตะวันออกก่อนจะไปโคจรที่เที่ยว ผมมีนัดกับพี่สาวใจดี ซึ่งเป็นกูรูด้านการท่องเที่ยวแห่งภูมิภาคภาคตะวันออกตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับและขณะนี้โอกาสดีมากๆเลยและข้างผมตรงนี้ท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
พี่เกียรติสวัสดีครับภาคตะวันออกของประเทศไทยเรามีความโดดเด่นยังไงบ้างครับพี่ครับ
ก็เริ่มจากจังหวัดใกล้ก่อนเลยค่ะก็มีสมุทรปราการฉะเชิงเทราพอเลยจากนั้นไปก็จะเป็นจังหวัดริมทะเลชลบุรีระยอง
อืม อืม ครับ อืม
จันทบุรี และก็ตราด ตรงนั้นเนี่ยนอกจากหาดทรายชายทะเลที่สวยงามแล้วหมู่เกาะต่างๆนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเกาะที่ใกล้หรือเกาะออกไปหน่อยสวยงามมากๆ
อืม
และอีก 3 จังหวัดที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้จะอยู่ในผืนป่ามรดกโลกเขาใหญ่ดงพญาเย็น มีนครนายก
อืม
ปราจีนบุรี และสระแก้วค่ะซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป
เออ ครับ
เป็นสีสันที่มีความหลากหลาย ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือมันใกล้มากๆค่ะ มันใกล้กรุงเทพที่เราจะสามารถออกเดินทางขับรถเที่ยวได้เองอย่างสะดวกสบาย
อืม
โดยเฉพาะนี่เริ่มจากพฤษภามิถุนากรกฎา
อืม
ซึ่งจะเป็นช่วงหน้าผลไม้ตะวันออกเรามีอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยเรื่องผลไม้เราเป็นเหมือนกับมหานครผลไม้ด้วยเลย
ครับ อืม อืมทุเรียน
ทุเรียนมังคุด
มังคุดโอ้โหเงาะ
เงาะ
โอ้โหได้ด้วยนะ
สละลำไยก็ผลผลิตต่อไร่เราทำได้เยอะด้วยที่ดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆ
ครับ
โดยเฉพาะของจันทบุรีค่ะ
อืม อืมภาคตะวันออกมีเรื่องราวของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพยังไงบ้างไหมครับพี่
โอ้เยอะมากเหมือนกันค่ะ
อืม
Wellness เนี่ยมันคืออยู่ดี การอยู่ดีก็มีต้องกินดีด้วยอาหารดี
อืม อืม
สุขภาพดี อากาศดีซึ่งมันจะครบอยู่ในภูมิภาคนี้แล้วค่ะคุณจ๊อบ
ครับ อืม
ที่ปราจีนบุรี
อืม
อภัยภูเบศรคือมีทั้งป้องกันและรักษา การได้กินอาหารที่คุณภาพดีมีประโยชน์ ปลอดสารพิษก็เหมือนกับได้สัมผัสกับชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งต่างจากชีวิตที่เราทำงานอยู่ในเมืองทุกวันนะคะ
อืม นี่คือในเรื่องของการท่องเที่ยว in trend ครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการท่องเที่ยวด้วยแรงศรัทธาอันนี้เป็นยังไงครับพี่เรามีเที่ยวยังไงได้บ้าง
โอ้ จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
วัดหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
ใครๆก็ต้องไปนะคะ
เออ
ซึ่งวันก่อนเนี่ยได้ทำเส้นทางเชื่อมไปปราจีนบุรี ตรงนั้นน่ะจะมีโบราณสถานสระมรกตก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เออ เออ
ที่โบราณมากๆ แล้วก็เชื่อมต่อมายังบางคล้าของฉะเชิงเทรา
อ่าบางคล้า
ก็จะมีวัดจีนประชาสโมสรหรือวัดเล่งฮกยี่
เออ เออ
ก็อยากจะแนะนำเส้น ทางที่เป็น grand moment คือไปแล้วเนี่ยเกิดความประทับใจเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปออกเดินทางและได้ประสบการณ์
อืม อืม อืม
ที่ติดตาตรึงใจ
เออ
ไม่สามารถลืมเลือนถ้าภาษาอังกฤษก็ใช้ unforgettable
เออ
memories และอยู่ที่ว่าไปกับใครด้วยนี่
อา เอออันนี้สำคัญมาก
<laughs> ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึง must do ล่ะครับณวันนี้ must do in Thailand ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วมันก็จะผสมอยู่ในรูทการเดินทางในหนึ่งครั้งมันก็จะรวม5
อืม
must do ในนี้ไปแล้วซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะรวมในหนึ่งทริปที่เราไปจะได้เห็นหมด
ฮะ เชิญชวนทุกๆท่านเที่ยวภาคตะวันออกหน่อยครับ
ตะวันออกนะคะเรามีสีสันมากมายความหลากหลายสีสันตะวันออกและก็อยู่ไม่ไกลเดินทางได้สะดวกเข้าถึงได้ง่ายก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะทดลองประสบการณ์ใกล้บ้านหลีกหนีจากความวุ่นวายมาสัมผัสประสบการณ์เรียบง่ายวิถีชีวิตที่นี่มีพร้อมค่ะการเที่ยวของเราก็จะเป็นหนึ่งใน grand moment ที่จะประทับใจตราตรึงไปนานแสนนานเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากจะได้ข้อมูลการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเข้าไปดูที่ไหนครับพี่
ง่ายๆเลยค่ะเข้า Facebook ของเรานะคะที่เที่ยวตะวันออกค่ะฮอตไลน์1672
คุณผู้ชมรู้แล้วว่าจะติดต่อยังไงแต่ผมนั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ครับมาถึงทั้งทีแล้วเที่ยวไหนดีครับพี่
ก็อยากใช้เส้นทาง นครนายกปราจีนบุรีตรงนั้นนะมีความ
อ่า
ครบสีสันครบ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวแล้วกันนะคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกกับพวกเราครับท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบพระคุณมากครับพี่เกศครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งสีสันตะวันออกครับที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสตามที่พี่เกดแนะนำเลยนั่นคือสีสันแห่งการผ่อนคลายเรามาถึงจังหวัดปราจีนบุรีทั้งทีผมต้องมาที่นี่เลยเพราะว่ามันเป็นการผ่อนคลายจริงๆนี่คือ Serenity Hotel and Spa Onsen ครับซึ่งต้องบอกว่าอยู่ที่กบินทร์บุรีแห่งนี้นี่เองโดดเด่นมากๆและน่าสนใจเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสตามผมมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ข้างๆผมคุณเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับอีกหนึ่งเรื่องราวประเด็นที่เราต้องพูดคุยกันหน่อยครับ Serenity Hotel and Spa Onsen คอนเซปต์เป็นยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของเราเนี่ยเน้นเรื่องของความผ่อนคลายแล้วก็ความสบายครับอยากให้ทุกๆคนที่เข้ามาพักนะครับรู้สึกได้
อืม อืม
relax จริงๆ ได้ชาร์จแบตจริงๆครับเราก็เลยสร้างโรงแรมที่มี
ครับ อืม
wellness ด้วยเป็นสปา
อืม
มีออนเซ็นปราจีนบุรีครับยังไม่มีออนเซ็นมาก่อนนะครับเราก็เลยเป็นโรงแรมแรกในปราจีนบุรีที่มีออนเซ็นที่มี
อืมอืม
feel เหมือนญี่ปุ่นขึ้นมาด้วย
เอาละแล้วสนใจครับมาเที่ยวปราจีนบุรีมาพักแถวนี้จะติดต่ออะไรยังไงเด็
ช่องทางโดยตรงนะครับไลน์ของโรงแรมนะครับมี
อืม
at sign นะครับ Serenity Hotel Onsen สำหรับเบอร์ติดต่อครับ 037625444 เท่านั้นนะครับ
อืม อืม ฟินสุดๆกับออนเซ็นสุดยอดแห่งการผ่อนคลายที่ผมขอบอกเลยครับว่าชื่นชอบมากๆแหมคุณผู้ชมครับได้อารมณ์ความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับซึ่งที่ Serenity Hotel and Spa Onsen แห่งนี้บ่อออนเซ็นที่เป็นบ่อหินอุณหภูมิของน้ำประมาณ 38 องศาและคุณผู้ชมจะได้เคลิบเคลิ้มไปกับวิวของต้นไผ่และอีกหนึ่งบ่อนั่นก็คือบ่อไม้ครับที่จะมีอุณหภูมิของน้ำที่สูงกว่าอยู่ที่ 42 องศาให้ความร้อนที่พอดีกับร่างกายรวมทั้งที่นี่ยังมีบริการนวดไทยและทำสปาให้ความผ่อนคลายสบายตัวเป็นอีกหนึ่งสีสันที่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาสัมผัสกับภาคตะวันออกของเราครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับอีกหนึ่งเฉดสีที่โดดเด่นมากๆของสีสันตะวันออกผมพาคุณผู้ชมเดินทางอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่นี่คือบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพร ที่นี่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่เน้นทั้งสาระความเพลิดเพลินและที่สำคัญคือมันเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยตามผมมาครับ โอ้โหเข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับน่าอยู่มากถ้าเกิดว่าเป็นบ้านลองจินตนาการนะว่าสมัยก่อนมันคงเท่มากๆเลยทีเดียวเข้ามาถึงปุ๊บนี่มีเครื่องดื่มมาต้อนรับ ไม่รู้คืออะไร ลองชิมดูก่อนนะ เดี๋ยวอีกที เฮ้ยต้องมาลองทุกคนแปลกดีมันคืออะไรนะ สวัสดีครับ
ค่ะน้องจอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะน้ำ
เชิญครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่นใจมากเลยครับมันคือน้ำอะไรครับ
ที่บ้านเราเรื่องตั้งชื่อว่าน้ำทุ่มเท
น้ำทุ่มเท
ค่ะ
น้ำทุ่มเทคือน้ำอะไรครับพี่ป้อม
คือในนี้จะมีกระวานกานพูมีฝางมีใบเตยมีมะนาวมีน้ำผึ้งใบกระทุ่มนิดหนึ่ง
อ๋อ กินรู้สึกชุ่มคอมากๆเลยทีเดียวแล้วคุณสมบัติของเขาคือช่วยอะไรเลย
ค่ะ ช่วยทำให้มีเรี่ยวมีแรงค่ะ
มีพลังเลย
มีพลัง
อ๋อก็เลยชื่อทุ่มเท
อ๋อ ใช่ค่ะกินแล้วมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็อึดถึกทน
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> มีเป็นโหลไหม ขายเป็นโหล มันจะมีพลังและมีกำลังวังชาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหาทานที่อื่นไม่ได้
ไม่มี
ต้องมาที่นี่
ต้องหาที่นี่ค่ะ
ที่มาของบ้านหลังนี้มันมาอย่างไงฮะ
ค่ะ ก่อนอื่นที่มาของบ้านเล่าเรื่องเรามีบ้านของผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ตระกูลเปี่ยมสมบูรณ์นะคะเดิมเนี่ยใช้บ้านหลังเนี่ยเป็น คลินิกทันตกรรม แล้วเห็นว่าถ้ายกให้มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรน่าจะได้ประโยชน์ และเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะ ทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์ หรือมากินอาหาร มาเรียนรู้เรื่องประวัติของเมืองปราจีนบุรี มาเรียนรู้เรื่องสมุนไพร แล้วอย่างน้อยๆก็หายน้ำเรามีน้ำ welcome drink ทุกคนไม่กินอาหารสามารถมาดื่มน้ำมาเดินชมบ้านได้
อย่างที่บอกครับว่าเรื่องราวของบ้านก็ส่วนหนึ่ง เรื่องราวของอาหารก็น่าสนใจ เพราะวันนี้คนใส่ใจกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นอาหารที่
ค่ะ
in trend นั่นก็คืออาหารสุขภาพ
ค่ะ
วันนี้ที่นี่มีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมไปลองสัมผัสดูดีกว่าว่า อาหารเพื่อสุขภาพที่ทำมาจากสมุนไพรน่าสนใจขนาดไหนครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูครับหน้าตาน่ารับประทานทั้งสิ้นเลยทีเดียวครับ มีอะไรยังไงบ้างครับ
แนะนำกุ้งทอดใบชะพูดอกไม้ทอดต้มจืดหูเสือบะช่อประโยชน์ของใบหูเสือนี้เยอะมากเช่นแก้ไอขับเสมหะค่ะ
ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย
ยำวุ้นเส้นอัญชันในวุ้นเส้นจะเป็นอัญชันแล้วป้ายังมีของที่กินคู่กับยำนะคะเช่นใบโกศลอันนี้คือเขียวหวานท่านเจ้าพระยาเป็นเขียวหวานแห้งไม่ใส่กะทิเหมาะสำหรับการเดินทางท่านเจ้าพระยาอาจจะชอบเดินป่านอกจากนี้สมุนไพรเราเยอะป้าเลยนำมาหุงเป็นข้าวอัญชัน
ครับ หุงด้วย งั้นขออนุญาตลุยเลยนะครับ
ได้ค่ะทานให้อร่อยค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ต้องขอลองเลยเพราะว่าพูดถึงเรื่องราวของชบา <laughs> นี่ดอกไม้แล้วนำมาทอดไม่เคยกินดอกชบาทอด น้ำจิ้มนิดหนึ่งหวานหวานนิดหนึ่งนะให้ดูรสชาติหน่อย ขออนุญาตนะล้างมือมาเรียบร้อยแล้วมันต้องกินมันจะได้อารมณ์ นะ ความกรอบ กรอบเกินห้ามใจเกิน กรอบมากเหมาะทานเล่น เป็นไงเสียง กรอบจริงกรอบจังต่อมาอันนี้ที่บอกว่าต้องลองนี่กุ้งทอดใบชะพลู กรอบไอ้ตรงที่เขาเอามาซอยข้างในอ่ะแต่ว่าเหมือนเขาต้องปรุงรสบางอย่างไว้ด้วยอ่ะ อร่อย ต่อไป นี่เรามากินนี้กันหน่อยยำวุ้นเส้นอัญชัน ยำอารมณ์แบบ ร้านยำเลยอ่ะ แต่มันต่างตรงที่ว่าอันเนี้ยมันใส่อัญชันเข้าไปด้วย มันมีประโยชน์กับร่างกายเพิ่มขึ้นมาต่อไป อันนี้ต้องลอง ผัดเขียวหวานไก่เจ้าท่านเจ้าพระยานี่ เป็นผัดเขียวหวานที่กินแล้วมันดูเบาไม่หนัก ในความรู้สึกผมอะมันดูเบาๆสบายๆ อร่อยด้วยที่สำคัญสุดท้ายต้องอันนี้หูเสือใส่ในไก่สับแบบนี้ใส่ตำลึงเข้าไปนิดนึงเพราะตำลึงเองก็มีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหาร ยิ่งชัดมาก ออริกาโน่ชัดมาก อารมณ์แบบนั้นเลย เหมือนใครที่ชอบกินพิซซ่าออริกาโน่ลอยขึ้นมาเลยแบบนั้นเลยต้องบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งสีสันที่โดดเด่นมากๆเป็นสีสันของสุขภาพสีสันของอาหารการกินสีสันของความรู้ต่างๆนานามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายและเมื่อมาถึงปราจีนบุรีแล้วแวะมาที่นี่นี่คือบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพร คุณผู้ชมครับและทั้งหมดทั้งมวลมันคือมนต์เสน่ห์ของการเดินทางท่องเที่ยวภาคตะวันออกมีความหลากหลายของการเดินทางเปรียบเสมือนสีสันที่มีความหลากหลายนี่คือสีสันตะวันออกครับเพราะรอบตัวเรามีสีสันที่มีความมหัศจรรย์เหมือนภาคตะวันออกของประเทศไทยทุกความสุขทุกประสบการณ์ทุกความหมายทุกความรู้สึกที่อยู่รายล้อมตัวเรามันคือเสน่ห์มันคือสีสันที่อยากให้เราได้ไปสัมผัสนั่นเองคุณผู้ชมคงจะรู้สึกมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยวในภาคตะวันออกของประเทศไทยเหมือนกับที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสในวันนี้ครับถ้ามีโอกาสลองออกเดินทางมาสัมผัสและจะรู้ว่านี่คือมนต์เสน่ห์ของการเดินทางท่องเที่ยวอย่างแท้จริงเลยทีเดียวและท้ายสุดนี้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ